สุโรจน์ แสงสนิท นายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย EV จีน ยังไงก็ต้องใช้วัตถุดิบในเมืองไทย
สนับสนุนโดยสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้
เป็นที่ถกเถียงมาอย่างต่อเนื่องว่าการเข้ามาใช้เมืองไทยเป็นฐานการผลิตรถไฟฟ้าของจีนส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยจริงไหมหรือเพียงแค่เป็นฐานประกอบเพื่อส่งออกไปยังประเทศที่3สุโรจน์ แสงสนิท นายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยสะท้อนเรื่องนี้ผ่านเวทีเสวนา EV จีนเป็นมิตรหรือเป็นพิษต่อเศรษฐกิจไทยจัดโดยสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมสื่อมวลชนไทยจีนว่าการย้ายเข้ามาของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเหตุผลเพราะการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดจีนทำให้รถยนต์ไฟฟ้าล้นตลาดหรือ Over Supply และจีนเล็งเห็นอยู่แล้วว่าเขาต้องถูกกีดกันทางการค้าจากอเมริกาและยุโรปดังนั้นการย้ายฐานเข้ามาในอาเซียนจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมเป็นจังหวะเดียวกันกับการส่งออกรถยนต์ของไทยเริ่มชะลอตัวลงเหมือนกันเราจึงรับส้มหล่นจากจีนซึ่งจีนก็เลือกลงในประเทศไทยมากที่สุดในอาเซียนเมื่อจีนเข้ามามีการเปิดโรงงานจริงมีการซื้อที่ดินและต้องจ่ายภาษีต่างๆเป็นรายได้ในประเทศทั้งหมดวัตถุดิบการก่อสร้างโรงงานก็เป็นของท้องถิ่นอย่างเคสของ MG ลงทุนในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2013 หรือ 11 ปีซึ่งลงทุนไปแล้วกว่า 50,000 ล้านบาทในด้านการจ้างงาน MG เปิดให้ตรวจสอบได้ว่าแต่ละโรงงานมีพนักงานกี่คนมีคนจีนกี่เปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์จะเห็นได้ชัดว่าเขาจ้างงานคนไทยอย่างไรก็ตามแม้การย้ายฐานการผลิตมายังอาเซียนจะเป็นไปเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามการค้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเข้ามาแล้วแค่ขันน็อตในประเทศไทยแล้วส่งออกไปได้เลยเพราะทางยุโรปเขาไม่ได้โง่ต้องทำตามเงื่อนไขคือใช้วัตถุดิบในเมืองไทยต้องแสดงถิ่นกำเนิดสินค้าว่ามีการผลิตในเมืองไทยจริงต้องใช้ local contact หรือ ASEAN Contact ในการผลิตมากขึ้นผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ไทยและจีนที่จะสามารถเติบโตในอุตสาหกรรม EV ร่วมกันในขณะที่การสนับสนุนของภาครัฐก็ต้องมีการผลิตชดเชยเช่นถ้านำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าในปี 2022 ถึงปี 2023 จำนวน 1,000 คันต้องผลิตชดเชยในปี 2024 ถึงปี 2025 จำนวน 1,000 คันแต่ถ้านำเข้ามา 1,000 คันแล้วผลิตชดเชยแค่ 900 คันขาดไป 100 คันปีถัดไปจะผลิตเพิ่มแค่ 100 คันไม่ได้แต่ต้องผลิตเพิ่มอีก 1,000 คันหรือ 2 เท่าที่นำเข้ามาเพราะไม่เป็นไปตามเงื่อนไข ซึ่งในปีนี้เริ่มมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศแล้ว อาทิ MG GWM Neta และ Aion เริ่มผลิตแล้ว จะตามมาด้วย BYD และฉางอัน ผมมองว่ารถ EV จีนเป็นมิตรกับไทยที่ใช้บ้านเราเป็นฐานผลิตส่งออก ซึ่งทำให้ไทยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ นายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยกล่าวสืบจากข่าวรายงาน